พรีเมียร์ลีก 2020-2021 สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 คืนวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 หงส์แดงปีกหักพ่ายให้กับนักบุญ
ผลบอลพรีเมียร์ลีก 2020-2021 ประจำนัดที่ 17 กันนะครับ คู่แรกเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮม พ่ายเวสต์แฮมขาบ้านไป 0-1 คู่ 2 แมนยูเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่า ชนะแอสตันวิลล่าไป 2-1
คู่ที่ 2 สเปอร์เปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ด ชนะลีดยูไนเต็ดไป 3-0 คู่ที่ 4 คริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับเชฟฟิลด์ ชนะเชฟฟิลด์ไป 2-0 คู่ที่ 5 ไบรตันเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตัน เจ๊ากันไป 3-3 คู่ที่ 6 เวสต์บรอมเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลพ่ายให้กับอาร์เซนอลไป 0-4
คู่ที่ 7 นิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้พ่ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้คาบ้าน 1-2 คู่ที่ 8 เชลซีเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้พ่ายให้กับแมนซิตี้ 1-3 คู่ที่ 9 เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 ครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก 2020-2021 ประจำนัดที่ 17 กันครับ อันดับที่ 1 ลิเวอร์พูลแข่ง 17 ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 2 33 แต้ม อันดับ 2 แมนยูแข่ง 16 ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 33 แต้ม อันดับ 4 ขออภัยครับ อันดับ 3 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 17 ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 5 32 แต้ม อันดับ 4 สเปอร์แข่ง 16 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 3 29 แต้ม อันดับ 5 แมนซิตี้แข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 29 แต้ม อันดับ 6 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 17 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 4 29 แต้ม อันดับ 7 เอเวอร์ตันแข่ง 16 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 5 29 แต้ม อันดับ 8 แอสตันวิลล่าแข่ง 15 ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 5 26 แต้ม อันดับ 9 เชลซีแข่ง 17 ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 5 26 แต้ม อันดับ 10 เวสต์แฮมแข่ง 17 ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 5 26 แต้มครับ
อันดับ 11 อาร์เซนอลแข่ง 17 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 8 23 แต้ม อันดับ 12 ลีดยูไนเต็ดแข่ง 17 ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 8 23 แต้ม อันดับ 13 วูฟแฮมป์ตันแข่ง 17 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 22 แต้ม อันดับ 14 คริสตัลพาเลซแข่ง 17 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 22 แต้ม อันดับ 15 นิวคาสเซิลแข่ง 15 ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 6 19 แต้ม อันดับ 16 เบิร์นลีย์แข่ง 15 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 7 16 แต้ม อันดับ 17 ไบรตันแข่ง 17 ชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 7 14 แต้ม อันดับ 18 ฟูแล่มแข่ง 15 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 8 11 แต้ม อันดับ 19 เวสต์บรอมแข่ง 17 ชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 11 8 แต้ม อันดับ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 17 เสมอ 2 แพ้ 15 2 แต้มครับ